สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับน้องขวัญซื้อขายรถมือสองรับประกันการโอนทั่วประเทศเช่นเคยครับผมวันนี้น้องขวัญงานนำเสนอรถสวยๆอีกคันนะครับนางฟ้าราคาเบาๆครับผม คันนี้นะครับ Civic หนึ่งจุดแปด เอส ปีศูนย์เจ็ดนะครับผม ชมที่เขาเรียกกันก็คือ นางฟ้านางฟ้าครับผมนะคันนี้ของแต่งครบๆเลยครับผม ภายนอกก็ล้อแม็กสเกิร์ตรอบคันนะครับผม ภายในนะครับผมก็บอก็หุ้มนั่งเย็บด้ายแดงขาดด้วยแดงดำนะครับผม เครื่องเสียงแอร์ แอร์แบ็ก คูหน้านะครับเด็กใหม่สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับผมไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม รายละเอียดก็แต่งหมดทุกพื้นที่นะครับเป็นเบรกเป็นคันเร่งตีวางเท้า พรมมีสองสามชั้นเนาะ โอเคเลยนะครับผม เดิมๆนะครับนี่โน้ตอะไรไม่เคยทอดนะ ประตูอะไรก็อยู่ในสภาพเดิมๆครับผม ข้างล่างอะไรก็โอเคนะครับอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับผม มีปักแขนกลางให้ด้วยนะครับ นี่เตวางแก้ว พื้นก็มีพรมใหญ่บวบข้างหลังก็มีอีกชั้นนึง สะอาดสะอาดนะครับผม ให้ดูหลังคานิดนึงด้วยหลังคาก็ใสๆคลีนๆนะครับ ไม่มีเชื้อราไม่มีความสกปรกนะครับผม ข้างล่างก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับเดิมๆนี่เครื่องมือไม่แรงไม่มีครบนะครับ แมทอาร์คระอยู่ นะครับกระจกก็เดิมๆนะครับผมด้านล่างแมทอาร์คระอยู่ครบนะครับ เป็นเพจอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ เดิมๆนะครับ เดิมๆ เครื่องยนต์เดินเรียบนิ่งๆแอร์ตัดปกติแอร์เย็นปกติเครื่องไม่มีสั้นไม่มีกระชากนิ่มๆไปเลยครับผม โครงสร้างหลักเดิมทุกจุดครับสนใจดูรถได้นะครับผมตัวจริงยินดีครับ Honda Civic แบรนด์ตลาดซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่แรงครับนางฟ้าตัวนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับราคาเบาๆสองแสนกว่าบาทนะครับผ่อนห้าพันกว่าบาท สภาพรถก็ลองมาดูรถทดลองขับดูนะครับผมเครื่องดีเกียร์ดีรับประกันการโอนทั่วประเทศครับสนใจก็ทักทายน้องขวัญมาได้นะครับผมน้องขวัญยินดีให้บริการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ